กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเหรียญมังกรพันล้านสำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ หลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ใหญ่เมืองกาญนะครับ
ครับกราบสวัสดีครับพี่เล็กและผู้ชมทุกท่านสงสัยพี่เล็กนี่
ครับ อะไร
อดกลั้นในความสงสัยไม่ไหวไว้อย่างแน่นอนเลย
ใช่ครับ
เล่นโทรมาตอนนี้บรรยากาศมืดสามทุ่มตอนนี้สามทุ่ม
ก็ สามทุ่ม นะฮะ
ของวันที่หนึ่งในข่าวพี่เล็กเก้าเจ็ดด้วยไม่ใช่เหรอ
เก้าเจ็ด ก็โชคดีนะ โชคดี เหมือนไม่โชคดีเท่าไหร่นะ เพราะถูกใบเดียว
ก็พี่เล็กเจอได้แค่ใบเดียวไงแล้วพี่เล็กเก้าเจ็ดได้มาจากไหน
อ่า เก้าเจ็ดก็ได้มาจากแผงลอตเตอรี่เลยครับ
ที่จะถามต่อคือเก้าเจ็ดที่พี่เล็กได้มาจากแผงลอตเตอรี่อ่ะ
แต่ เก้าเจ็ดเนี่ยผมก็
พี่เล็กไปได้มาจากอะไรอะไรหรือเปล่ามีมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นไหม
แรงบันดาลใจ อ๋อมีมีข่าวเนี่ยอ๋อ นี่จะพูดถึงวัตถุมงคลหลวงปู่หลิวใช่ไหมเนี่ย
พญาเต่าเรือนป่ะพี่เล็กพญาเต่าเรือนป่ะ
ใช่ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับอ่าที่
โอ้ข่าวก็ดังกันทั่วบ้านทั่วเมืองพี่เล็กเองก็ไม่บอกข่าวเขา
ที่รถ รถรถเขาคว่ำอ่ะแถวนครนายกอ่ะแล้วรถเขาไปตกน้ำแล้วก็จมน้ำอยู่ถึงแปดชั่วโมงเจ็ดแปดชั่วโมงแล้วก็เขาก็รอดมาได้นะโดยที่เขามีสติปัญญาในการช่วยเหลือตัวเองด้วยนะแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับแขวนวัตถุมงคลชิ้นหนึ่งนะเป็นสายหลวงปู่หลิวอ่ะไหนลองเล่าหน่อยสิครับพี่ใหญ่
อ่า ผมเองก็พูดตรงๆว่าสำหรับประสบการณ์กับผมกับบารมีสายหลวงปู่หลิวเนี่ยผมใหญ่เมืองกาญเนี่ยผมได้มาจากประธานโต๊ะเต่าของหลวงปู่หลิว
ครับ
คืออาจารย์กิติเมืองกาญอาจารย์กิติเมืองกาญนะครับท่านเป็นคนที่ตั้งชื่อผม
อืม เอา
ฉายาให้ผมก็เป็นใหญ่เมืองกาญ
ครับ
บารมีของพญาเต่าเรือนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมเชื่อของผมมาคือผมเด็กธรรมกากาญจนบุรีเกิดมามันก็เจอแล้ว
อืม วัตถุมงคลของหลวงปู่อืมที่เป็นสายพญาเต่าเรือนนะนะอืม
ครับเหรียญหลวงปู่หลิวเนี่ย พญาเต่าเรือนที่โด่งดังทั่วประเทศไทยยันสากลทุกวันเนี้ย
อืม
แล้วผมงงมากเลยอะว่าวันนี้พี่เล็กเนี่ยถูกเก้าเจ็ดผมก็งงทำไมพี่เล็กไม่กระซิบผมแม้แต่หน่อยเดียว
โอ้เก้าเจ็ด ผมก็ไม่ทันไหวตัว
เนี่ยพี่เล็กเขาเรียกว่าบารมีของพญาเต่าเรือน
อ่าเก้าเจ็ดเนี่ย
จริงๆเก่งเก่งเรื่องโชคลาภหลวงปู่หลิวท่านโด่งดังมากที่สุดก็คือรุ่นปลดหนี้ปีสี่ปลดหนี้ปีสามห้าถ้าทุกนั้นเนี่ยถ้าจำกันได้คือเรื่องของเศรษฐกิจตกต่ำซึ่งถ้าพี่เล็กเห็นในที่โด่งดังอยู่ทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพญาเต่าเรือนของหลวงปู่ปัน
นี่ ครับ
รุ่นแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นพญาเต่าเรือนของวัดเขาตองไม่ว่าจะเป็นพญาเต่าเรือนของหลวงปู่บุญให้หรือพญาเต่าเรือนของ
ครับ ใช่ครับ อืม
อิ่มรวยทรัพย์หรือหลายๆรุ่นเนี่ยผมผมรู้หมดรุ่นที่รถคว่ำเนี่ยก็คือเต่าเขาเรียกว่าเต่าจิ๋วปีห้าหนึ่งกำไรทรัพย์รุ่มรวยทรัพย์อะไรนะ
เต่าจิ๋วมีกำไรอะไรสักอย่างเนี่ยนะนะอืม
ของอาจารย์สายชน ใช่ของอาจารย์สายชน
อืม
นะครับของอาจารย์สายชนที่เป็นเจ้าวาดวัดไร่แตงทองถึงทุกวันนี้ฉะนั้นถึงบอกว่าบารมีพญาเต่าเรือนเนี่ยทุกวันนี้ผมมองว่าอาจจะถึงจังหวะแล้วเราพูดตรงๆนะครับก็ช่วงที่เศรษฐกิจแย่ๆเนี่ยเราพูดกันตรงๆเลยว่าสายเดียวที่ซื้อขายง่ายคล่องแล้วก็บารมีพุทธคุณชัดเจน ตั้งแต่ปีห้าสิบกว่าๆกันมาแล้วก็ปฏิวัติทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็คือสายพญาเต่าเรือนนี่แหละมันจึงเป็นที่มาของ พญาเต่าเรือนของหลวงปู่บุญมารุ่น มังกรพันล้าน
ครับ
เพราะว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่เกิดจากแรงบันดาลใจที่ผมเคยพูดไปแล้วของหลวงปู่หลิวเช่นเดียวกัน
ถ้ารุ่นนี้นะมีความบังเอิญหรือความเป็นไปได้ได้ไปปลุกเสกในวิหารทองคำนะโอ้โหนี่จะยอดเยี่ยมมากเลย
พี่เล็ก พี่เล็กบางครั้งคนเราคิดถึงแต่วิหารทองคำนะ
อ๋อจะไปต้นกำเนิดเลยใช่ไหมครับ
แต่พี่เล็กเคยคิดไหมว่าบางอย่างถิ่นกำเนิด
วัดหนองอ้อเลยใช่ไหมครับราชบุรีเลยใช่ไหมครับ
ถิ่นกำเนิดของหลวงปู่หลิวจริงๆอะนะท่านเป็นคนหนองอ้อราชบุรีและท่านมาเป็นเจ้าวาดจนสร้างเต่าโด่งดังทุกวันเนี้ยที่วัดสนามแย้ระหว่างนั้นเนี่ยวัดไร่ทองยังไม่มีเลยระหว่างนั้นเนี่ยท่านก็ยังไปช่วยในการสร้างของสำนักสงฆ์วัดไร่แตงทอง
วัด อืม
ของวัดไทรทองสำนักสงฆ์วัดไทรทองสมัยก่อนที่ดามากำเตี้ย คือถ้าคนที่ศึกษาประวัติของหลวงปู่หลิวเนี่ยจะทราบทั้งจริยวัตรจะทราบทั้งวัตถุมงคลและจะทราบทั้งคำสอนของหลวงปู่และเท่านั้นยังไม่พอจังหวะวันนี้มันชัดเจนอีกทะเบียนรถป้ายทะเบียนรถกจ กาญจนบุรี
โอ้โหอย่างนั้นเลยครับ
และลงท้ายด้วยเก้าเจ็ดที่พี่เล็กดวงดี ผมว่ามันถึงวันแล้วมันถึงวันวนรอบแล้วพี่เล็กพี่เล็กทันนะพี่เล็กทันนะสมัยผมว่าผมกับพี่เล็กเจอกันรู้จักกันไม่ต่ำกว่าสองปีอะตอนที่สมัยที่พญาเต่าเรือนที่สร้างมาทุกวัดเลยสมัยก่อน
นี่
ที่เป็นกระแส
ครับ
เป็นอะไรมากกว่า ของแดนใต้แล้วกัน
อืม
อ่า เราแล้วนี่เราพูดกันตรงๆนะ
ครับ
แล้วผมยึดมั่นเชื่อมั่นถือมั่นว่า ของดีอ่ะบ้านผมมีอยู่
อืม อืม
คือพญาเต่าเรือนนี่แหละ ซึ่งพญาเต่าเรือนเนี่ย รุ่นนี้ มังกรพันล้านเนี่ย
อืม
ก็หนึ่งในความเหนียวของหลวงปู่คือหลวงปู่มาท่านพุทธาภิเษกแน่นอน
ครับ
ถ้าดูในใบจองก็คือยี่สิบห้าเมษา
ถูกต้อง
แต่เหนียวยังไม่พอถ้าเราเสริมโชคลาภเข้าไปอ่ะ ด้วยถิ่นกำเนิดของพญาเต่าเรือนเข้าไปด้วยอ่ะแล้วมันจะเป็นยังไงพี่ยอดเยี่ยมนะผมไม่ได้ต้องการหรอกพี่เล็กผมต้องการว่าเศรษฐกิจแบบนี้ผมต้องการว่าให้ทุกคนเนี่ย หวนรำลึกและกลับมาคิดถึง วัตถุมงคลที่มีรูปร่างเป็นของพญาเต่าเรือน ซึ่งเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยนับถือมาตลอด และผมเชื่อมั่นจนถึงทุกวันนี้ ว่าวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องแน่นอนแน่นอน ของของดีเต่าอ่ะเขาบอกให้เดินช้าๆ แต่กระต่ายก็ยังแพ้เลย พุทธาภิเษกยันสายตรงอีกสักหนึ่งวาระเนี่ย แต่ถ้าวัดไหนเนี่ย โปรดติดตามกัน
อ่ารูปแบบอะไรเนี่ยก็พอที่จะทราบแล้วความสวยงามเนี่ย พี่แน่ใจเลยครับว่าความสวยงามของพี่เนี่ยจะทำออกมาแล้วมันแบบมันโดนอ่ะไปต่อได้อ่ะ
พี่เล็กเราพูดกันตรงๆอย่างนี้นะ มีปัญหาอะไรถาม ผมอยากให้ถาม เพราะคำถามทุกคำถามเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิด
อ่า
ผมต้องการสนองตอบต่อผู้ที่ศรัทธาผู้ที่สั่งจอง คืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย อนาคตไม่มีใครรู้หรอก ว่าวัตถุมงคลรุ่นนั้นเนี่ย ถ้าผมรู้ว่าองค์ละร้อยสามเก้า ของมังกรพันล้านเนี่ย ของเนื้อลุ้นเนี่ย ถ้าต่อไปเป็นลังละหมื่นหรือลังละลังละแสนเนี่ย ผมจะขายเลยครับ และสร้างแค่ตามจองเท่านั้น ยี่สิบห้ากุมภาปิดจองคือจบ หลังจากนั้นไม่มี แล้วผมเอาแบบที่ทุกคนเนี่ย มองทุกคนที่ดูเนี่ย แล้วสิ่งที่ทำมาพี่เล็กก็เห็นอยู่ ทุกๆคนก็เคยเห็น เท่ากับว่าท่านเองเนี่ย เป็นผู้ที่ร่วมสร้างพระรุ่นนี้ไปกับผม
อืม
เพื่อหา ปัจจุปัจจัยถวายวัด สร้างตามเจตนารมณ์ของวัด
แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแล้วกันว่า เอ่องานจะออกมาประมาณไหนนะก็คงอีกสักระยะ
พี่เล็กพี่เล็กพี่เล็กเดี๋ยวมันก็ไปดูอะไรพี่เล็กผมผมผม สเกลสี ภาพจำลองไว้หมดแล้วเกือบหมดทุกอย่างแล้ว
อืม
ก็ลอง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 เอาขึ้นมาให้ชมกันว่า
ลองพิจารณาดูครับ
อ่า
อืม
รุ่นนี้ผมถึงกล้าพูดเลยผมการันตีใหญ่การันตี ไม่มีพลาดแน่นอน
ไม่มีพลาดนะ
ก็ต้องทำให้ดีที่สุดอะพี่
อ่า แล้วเรื่องพิธีกรรมอะไรเงี้ยก็ไว้ใจได้นะงวดนี้จะมีการไปหล่อเทชนวนเหมือนรุ่นก่อนๆที่เคยจัดสร้างมาไหมครับ
การเทชนวนไม่ใช่เรื่องยาก แต่แต่ปัญหาของความยากเนี่ยแต่การโควิดเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ผมดูสถานภาพทางส่วนรวมของสังคมก่อน
สำหรับเบอร์มีคนอยากจะจองโดยตรงกับนกน้อยบารมีหลวงปู่ปั่นนี่เบอร์อะไรครับ
เบอร์เบอร์ผมก็จำไม่ได้
เผื่อมีคนจะโทรไปจีบไป
ศูนย์อะไรนะศูนย์เก้าแปด อะไรสามศูนย์แปดหกหนึ่งหนึ่งอ่ะ
<laughs> ใช่นะอ่าเบอร์นี้มา
คือ คือคือส่วนมากเนี่ยสำหรับศูนย์จองนี้นะคือมันเมมอยู่ในหัวใจ
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้เมม เป็นตัวเลขหรือเป็นอะไรทั้งสิ้นนะ
อ่า อ่าก็ติดต่อทางพี่ใหญ่เมืองกาญเลยก็ได้นะ
เอาเอาเอาง่ายๆใครรับชม YouTube อยู่นะครับก็ขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้า ไม่รู้จักใครนะครับก็ติดต่อพี่เล็กเลยแต่ถ้าไปใน
บาง
Facebook นะครับเข้าไปในกลุ่มของหลวงปู่บุญมาที่มีเป็นสิบสิบยี่สิบกลุ่มกลุ่มพญาเต่าเรือนยุคใหม่
อืม
คือเจอใครอ่ะแล้วท่านเคยจองกับใครอ่ะนะที่อยู่ในทีมงานเก่าๆที่ร่วมสายบุญไปกับผม
สามารถจับจองได้เลยนะ
ได้เลยแต่ถ้าเพื่อความสะดวกเนี่ย
ได้เลย
พี่เล็กนี่แหละง่ายที่สุด
อืม ก็ได้ของก็ ไม่ช้าสักเท่าไหร่เพราะว่า วันที่ยี่สิบห้าอาจจะ ต้องลำบากลำบนเดินทางไปร่วมงานด้วย
อะไรนะ
<laughs> อาจจะ <laughs> ต้องอาจจะเดินทางไปร่วมงานด้วยนะ
อะไรนะใช้คำว่าอะไรนะ
อ๋อสะดวกสบายแล้วก็เดินทางไปร่วมงานด้วย
ผมว่าพี่เล็กกับผมเนี่ยคงยังไม่ต้องถึงยี่สิบห้าเมษาแล้วมั้งพี่จะต้องลำบากลำบนอะไรของพี่เมื่อกี้เนี่ยประโยคแรกอ่ะผมจำได้นะแต่
<laughs>
เราอาจจะต้องมาร่วมเวรร่วมกรรมเพื่อสร้างบุญ
อ่า
เราอาจจะมาสืบสานบุญกันก่อนหน้านั้นอีก
ได้ครับไม่มีปัญหา
แต่รอแค่สถานการณ์โควิด
นะ
ผ่านพ้นไปมากกว่านี้นิดนึงเท่านั้นเอง เราอาจจะมีการเทฉนวนปลายเดือนนี้ก็ได้ถ้าหลวงปู่มาไม่ได้หรือเราไปโรงงานไม่ได้เพราะสถานการณ์ประเทศชาติโควิดมีปัญหาก็เทโรงงานเลยเดี๋ยวผมนิมนต์
ครับ
เจ้าว่าวัดระดับเกจิ มาเทให้พี่เล็กก็มาเลยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลุยกันต่อ
ครับ
ฉะนั้นทุกท่านนะครับผู้ที่ติดตามรับชมทุกๆคนนะครับคือเคยติดตามผลงานผมมาใหญ่เมืองกาญนะครับ ก็ต้องขอกราบเรียนตรงๆว่าขอขอบคุณ พี่เล็กบอกยังไม่ได้กล่าวลานี่จะลาแล้วอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
คือบางทีมันมันนานๆไปพี่มันคิดดูนานบางทีมันก็นะผมเข้าใจผมเข้าใจผมเองก็ ก็เข้าใจงานงานประกวดพระเครื่องของสมาคมที่นครศรีธรรมราชนะครับเดือนพฤษภาพี่
ยังไงครับ
พญาเต่าเรือนของวัดเขาตองเข้าสู่งานสมาคมพี่ ของหลวงปู่บุญให้เข้าสู่สมาคม ทีมไข่เต่าเข้าสู่สมาคม เขาวงหนองม่วง ที่จัดสร้างโดยเสียพจน์ ดันแรงเข้าสู่สมาคม มีงานประกวดชัดเจนทุกอย่าง
อืม
ก็ติดตามคนที่อยู่แถวจังหวัดนครศรีธรรมราชหรืออยู่ภาคใต้นะครับก็ต้องพูดเลยผมใหญ่เมืองกาญจะลงแบบ งานสามสิบ พฤษภาทวินโลตัสนะครับก็จะลงไป
อืม
ฉะนั้นถ้าเห็นนะพี่นะ
ครับ
รุ่นนี้เนี่ย ปลายปีผมก็เข้างานสมาคมแล้ว
ครับ
มังกรพันล้านของหลวงปู่บุญมา เข้าสู่งานสมาคมอย่างแน่นอน
อืม ก็คือเป็นสายพญาเต่า ใช่ไหมแล้วตั้งเข้าโต๊ะพญาเต่า
ครับ
นะ
ครับ
โต๊ะมาถ้าไปรวมกับของหลวงปู่บุญมาเองก็ ไม่ไม่รู้ว่าเขาจัดรุ่นไหนกันบ้างแล้วอะนะเพราะเรา
คือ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 บางอย่างเนี่ยคือพี่เล็กบางอย่างคือผมผมไม่รู้ว่าการเข้าสู่สมาคมของพระแต่ละรุ่นแต่ละรายการเนี่ย ผู้สร้างแต่ละรุ่นแต่ละที่เนี่ยคือเจตนาเขาดีหมดเพื่อต้องการเผยแพร่บารมีเนี่ย แต่ ของผมเนี่ยที่ควบคุมดูแลหรือจัดสร้างเองเนี่ย ผมมีโต๊ะของผมเลย เพื่อผู้สั่งจองทุกคน เพื่อผู้ศรัทธาในอนาคตทุกคนผมปรับเข้างานสมาคมด้วยทั้งหมด
มีบรรจุเข้าในงานประกวดในอนาคตนะ
แน่นอน
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ก็เรียกว่าจะเป็นสากลยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับวัตถุมงคลที่ในสายของหลวงปู่บุญมาก็ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับพี่ใหญ่
พี่เล็กเดี๋ยวผมพอดีมีธุระนิดนึงต่อ
ได้ครับ
ก็ต้องขอจบตรงนี้ก่อน
ครับไปซื้อกับแก้มใช่ไหมครับ
แล้ว แล้วถ้าเกิดท่านผู้ใดที่รับชมอยู่นะครับ สงสัยอะไรถามได้กระทู้ไว้เลย
ครับ
เมื่อกี้พี่เล็กถามว่าไงแล้วว่าไงนะ
อ๋อมามีธุระเนี่ยไปซื้อกับแก้มใช่ไหมครับ
โอ้เดี๋ยวไปซื้อไข่ไปเจียวให้ลูกกินก่อน
<laughs> ไม่ไม่สั่งแก๊ปแก๊ปมาส่งนะพี่
โอ้ ผมกินไม่เป็นครับแก๊ปก็อะไรผมไม่เป็นแล้วครับผมทำด้วยมือตัวเองทุกอย่างผมผม
อ๋อ ครับครับ
ผมบ้านนอกครับ
อ่างั้นก็ตามนั้นแล้วกันนะ
แต่กินแต่พี่เล็กระวังถ้ากินแกงป่าผมระวังยังมีสมุนไพรนะ
เฮ้ยจริงเปล่าพี่ ที่ตอน
ผมบ้านนอกผมเด็กบ้านนอก นะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกทุกท่านนะครับสนุกสนานกันไปชีวิตอย่าไปเครียดกับมันมาก
<laughs>
ขอบารมีพญาเต่าเรือนมังกรพันล้านหลวงปู่บุญมานะครับคุ้มครองทุกๆคน
ครับ
ผมใหญ่เมืองกาญจน์ให้สัญญาและการันตีว่าจะทำให้ดีที่สุดสุดฝีมือผม ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับทุกท่านที่สนใจคลิกกันเข้ามาชมคลิปนะในการเผยแพร่วัตถุมงคลเผยแพร่บารมีของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ใหญ่เมืองกาญจน์นะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ